สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc กันด้วยนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับก็จำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ 200 บาทขึ้นไปเลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในการที่เราจะหาเงินฟรีจากการที่เราหาเงินออนไลน์นะครับผมก็สามารถจะมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า True Luna Influencer นั่นครับ ก็ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเราสามารถที่จะทำเงินนะครับเข้าสู่บัญชีของ PayPal เข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับหรือ True Move นะครับแล้วก็เข้าสู่บัญชีเบอร์โทรศัพท์ของ dtac One to Call นะหรือจะช้อปปิ้งใน Shopee ก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะแลกเป็นบัตร Big C นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ Top Market แล้วก็ True Money Wallet เนาะ300 บาทนะครับแล้วก็ Tesco นะครับผมแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำให้เราถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ PayPal กับ บัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับก็ PayPal ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทนะครับแล้วก็ True Money Wallet นะครับถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 300 บาทนะครับในส่วนของคนที่สนใจที่จะเล่น เว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะไปสอนวิธีการสมัครนะครับ โอเคครับผมนะหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเด้งในหน้านี้นะครับเราก็กดคำว่า accept นะครับ agree and proceed ครับผมก็กดที่ปุ่มสีเขียวเลยแล้วก็ให้เรานะครับทำการกดที่คำว่า ตรงนี้ทุกคนนะสมัครสมาชิกนะครับผมนะกดตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับตรงนี้ทีนี้เขาก็จะให้เรานั้นทำการ ตอบคำถามนะหรือ ทำการสมัครสมาชิกแหละนะแต่ว่าเราต้องตอบคำถามตรงนี้นะครับก็คือจำนวนทั้งหมด 9 ข้อด้วยกันนะครับผมนะเขาถามว่าชื่อของคุณคืออะไรนะครับเราก็ตอบชื่อจริงนะนามสกุลจริงด้วยนะครับก็ให้เราตอบนะให้ครบทั้งหมด 9 ข้อด้วยกันนะครับพอเราตอบเสร็จแล้วก็ใส่อีเมลของเราด้วยเนาะ อีเมลที่เราจะต้องใส่ก็คือเป็นอีเมลจริงนะที่สามารถใช้งานได้จริงเพราะว่าหลังจากที่เราทำแบบสอบถาม 9 ข้อเสร็จนะเขาก็จะส่งลิงก์ไปยังอีเมลของเรา นะครับแล้วก็กดลิงก์ที่อยู่ในอีเมลของเรานั้นมันก็จะไปเชื่อม กับบัญชีของ True Luna ที่เราได้สมัครมานะมันก็จะไปเด้งในส่วนของหน้านี้เลยนะครับ ระบบก็จะเด้งในหน้านี้นะครับเราก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับในส่วนของหน้านี้เนาะเขาก็บอกว่านะในส่วนของหน้านี้ก็คือว่า True Luna นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง iOS นะครับแล้วก็ Android ด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเล่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมันเลื่อนยังไงอ๋อเลื่อนแบบนี้ทุกคนนะ ก็จะมีครับที่เป็น iOS แล้วก็ Android นะครับผมนะเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเล่นอะไรเนาะหรือจะเล่นผ่านเบราว์เซอร์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หมายถึงว่าเราก็สามารถจะเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับเราก็กดนะครับที่คำว่ากากบาทตรงนี้เลยนะครับผมนะกดเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง ปังนะครับจากนั้นก็นะครับเราก็จะมาเจอนะในส่วนของหน้านี้ครับผมนะเขาก็บอกว่าทีนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือคุณจะมีคะแนนนะน่าจะเป็น0อยู่นะ หรือไม่ก็น่าจะเป็น100คะแนนนะครับผมนะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแบบสำรวจที่เราสามารถที่จะทำคะแนนอยู่ที่ 36,500 คะแนนนะครับ จากการทำแบบสำรวจนั่นเองนะ ซึ่งโทโรนานะครับก็เป็นเว็บไซต์หรือเป็นเว็บเป็นแอปพลิเคชันในการหาแต้มจากการที่เราทำแบบสำรวจนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกรอกโปรไฟล์ของเราด้วยเนาะโปรไฟล์ของเรานั้นจำเป็นมากเลยทุกคนเนาะซึ่งเราก็ต้องไปกรอกให้ดีด้วย เพราะว่าถ้าเรากรอกโปรไฟล์ที่มันตรงกับ กลุ่มเป้าหมายของคนที่ทำแบบสำรวจนะครับ เราก็จะได้รับแบบสำรวจที่เยอะ แล้วก็ได้คะแนนเยอะนั่นเองนะครับ สมมติครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าเราทำนะ แล้วก็เราสามารถทำเงินทำคะแนนได้อยู่ที่ 36,500 คะแนนนะครับผมนะ เราก็สามารถที่จะถอนเงินได้เลยนะครับ ประมาณ 400 บาทเลยทุกคนนะ จากการที่เรานั้นถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ PayPal นะ เพราะว่า PayPal นั้นนะครับ เราต้องถอนอยู่ที่ประมาณ 10,000นะ 16,000 คะแนนเนาะ ถ้า 400 บาทนะครับผมนะ อันนี้ก็คือ 200 บาทเนาะ ก็ประมาณ 32,000 คะแนนแล้วทุกคนเนาะ เราก็สามารถที่จะถอนเงินประมาณ 400 บาทเลยนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้เนาะที่ 36,500 คะแนนเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมนะเราสามารถที่จะทำคะแนนได้ต่อเมื่อนะครับ เมื่อเรานั้น on หรือกดเข้าสู่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เราก็กดที่คำว่าอันนี้เลยเนาะ เริ่มทำแบบสำรวจนะครับ โอเคครับ เราจะเริ่มทำคะแนนได้นะผมนะ ก็ต่อเมื่อนะครับ เรานั้นกดที่คำว่านะเริ่มทำแบบสำรวจตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ เราก็กดเข้าไป 1 ครั้งนะ จากนั้นก็จะมีแบบสำรวจให้เราทำนะครับ ก็จะมี แบบสำรวจมากมายเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะมาทำผ่านของการรีวิวได้ เพราะว่ามันจะมีข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เป็นคำถามที่เป็นความลับระหว่าง คนที่ทำแบบสอบถามกับคนที่ออกแบบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เขาจะนำไปทำวิจัยทางการตลาดนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะมาขายสินค้าหรือบริการต่างๆของเขานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เนาะแต่ว่ามันทำแบบสอบถามที่ง่ายมากๆเลยทุกคนเนาะสามารถที่จะทำได้กันทุกคนเลยเนาะ อันนี้ก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็จะมาแนะนำในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการถอนเงินกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ